ถ้าเราปลูกศรัทธาลงในบุญกุศล ได้อย่างนี้บาปมันก็ย่อม ตามมา รบกวนเอา เหมือนอย่างหญ้ามันรบกวนต้นไม้ที่มีผลนั่นแหละ ดังนั้นเราจึงต่อสู้กับ มารคือกิเลสบาปธรรมต่างๆ เช่นมันเกิดความโลภขึ้นมา อย่างนี้นะ มันก็ต้องต่อสู้กัน ด้วย ความเป็นผู้ ฝึกจิตใจให้ ไม่ให้เป็นคนตนี มีใจคอกว้างขวางเผื่อแผ่ นั่นความโลภมันก็ถึงหายไป ถ้าหากว่าไม่ฝึก ทำตนเป็นคนกว้างขวางเห็นแต่แก่ตัว อยู่ร่ำไป